สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หนุ่มกรรชัยเผยไฮโซโป รับใช้ยาเสียสาวเอง อ้างแก้เครียด จากกรณีพันตำรวจโทกีรปะ กิตตธีรนนท์เลขาผู้ตรวจการแผ่นดิน เปิดเผยผลการตรวจเลือดของพยานบุคคลบนเรือ คดีแตงโมว่าพบสารกลุ่มเบนไซไดอาซิปิน ชนิดอันปะโซเลม หรือยาเสียสาวจำนวนหนึ่งราย จากการตรวจสามราย ต่อมาวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ผู้ประกาศข่าวได้เปิดเผยว่า จากกรณีดังกล่าวนั้น ตนได้สอบถามไปยังปอตนุพัฒน์หนึ่งในผู้ต้องหาคดีแตงโมซึ่งเป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการนำตัวไปตรวจเลือดเพื่อหาสารเสพติด โดยปอยืนยันเองว่าผลตรวจเลือดที่พบสารกลุ่มเบนไซไดอาซิปินหรือยาเสียสาวนั้นคือตัวเขาเอง โดยปอได้บอกว่าเป็นการกินยาแก้เครียด หนุ่มกรรชัยยังเล่าอีกว่าปอบอกว่าเครียดจึงให้คนไปเอายาดังกล่าวมาตนจึงถามว่าไปเอายามาจากที่ไหนปอบอกว่าเอามาจากคลินิกแห่งหนึ่งซึ่งปอบอกด้วยว่ายาที่ใช้ก็คืออันปะโซแลม ใช้ในปริมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยบอกด้วยว่าข้อที่จริงตามที่ปอบอกกับตนนั้นก็ต้องอยู่ที่การตรวจสอบและต้องให้ทางปอออกมาชี้แจงเอง ส่วนทางด้านของทนายตั้มหลังจากมีประเด็นเรื่องของยาเสียสาวที่มีบุคคลหนึ่งที่อยู่ในเรือสปีดโบ๊ทเป็นคนใช้ยาเสียสาวนั้น ทางด้านของทนายตั้มจึงได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้ ลงในเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า วันนี้มีประเด็นร้อนที่น่าสนใจ หลังตำรวจเปิดเผยว่าตรวจพบยาเสียสาวในพยานบุคคลหนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือคดีแตงโมก่อนหน้านี้ผมเป็นคนเปิดแชทลับลงในสื่อหลายหัว ว่ามีคนส่งข้อมูลหลักฐานมาว่าคนบนเรือบางคนเคยก่อเหตุมอมสาวแบบนี้มาก่อนผมไม่อาจตอบได้ ว่าบุคคลนั้นเป็นใคร และเป็นคนเดียวกับที่อยู่บนเรือไหม แต่ในเมื่อคุณมียาแบบนี้อยู่ในกระแสเลือด ในวันที่เพื่อนของคุณเสียชีวิตแบบเป็นปริศนาคุณควรออกมาชี้แจงสังคมว่าคุณใช้ยาตัวนี้ด้วยจุดประสงค์อะไร เพื่อรักษาอาการนอนไม่หลับใช่หรือไม่ เพื่อรักษาอาการวิตกกังวลใช่หรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้คุณต้องมีใบสั่งจากแพทย์เพราะเป็นยาควบคุมถ้าไม่มีก็อดกังวลใจไม่ได้ ว่าใช้เพื่อเป็นยาเสพติด หรือเพื่อ หวังผลทำอะไรคนบนเรือ ส่วนความคืบหน้าล่าสุดทางด้านของคุณอัจฉริยะ ก็ร้องเอาผิดหมอทำรายงานเท็จคดีของแตงโม อ้างเชื่อว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่แพทย์ลงความเห็นใบพัดเรือ ลั่นไม่ฆ่าแม่แตงโม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ คุณอัจฉริยะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญาพตอพยณปภัส ณัฐสุมนนายแพทย์สบห้าสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและพวกในคดีการเสียชีวิตของแตงโมโดยมีพันตำรวจเอกพิทักษ์วาลิศ เป็นผู้แทนรับเรื่อง นายอัจฉริยะกล่าวว่าในวันนี้ตนมายื่นร้องดำเนินคดีพันตำรวจเอก แพทย์หญิงณปภัส กับพวกที่มีการใช้ข้อความอันเป็นเท็จในการลงรายงานโดยกลุ่มแพทย์จะมีทั้งหมดกี่คนนั้นตนก็ยังไม่ทราบแต่ในวันนี้ยังไม่ยื่นหนังสือร้องดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรเนื่องจากยังไม่ถึงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งตนยังยืนยันว่าบาดแผลทางยาวที่ขาขวาด้านในนั้น ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่แพทย์กลับลงความเห็นเกิดจากใบพัดเรือ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอัจฉริยะยังได้เปิดเผยข้อมูลว่ามีบุคคลหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นหนึ่งในชุดสอบสวนคดีแตงโมได้เปิดเผยข้อมูลกับบุคคลภายนอกซึ่งภาพแชทที่เปิดเผยเป็นของบุคคลดังกล่าวที่ระบุถึงการนำหมูไปจำลองเหตุการณ์แต่ท้ายที่สุดไม่สามารถเข้าได้กับใบพัดเรือ ตนไม่เข้าใจที่พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกตำรวจและพลตำรวจตรีอุดมยอมเจริญรองผบช.พหนึ่งออกมาโต้ตอบเมื่อวานนี้ ตนไม่อยากเห็นการโต้วาที สำนักงานตำรวจแห่งชาติควรทำคดีให้สิ้นข้อสงสัยแต่กลับบอกว่าส่งสำนวนให้อัยการแล้วซึ่งใช้เวลาเร็วมากทั้งที่มีถึง ยี่สิบ ประเด็นที่ต้องสอบเพิ่ม รวมถึงการที่อัยการเรียกแพทย์นิติเวชไปนั้นเป็นการเรียกไปในฐานะอะไร และมีหนังสือหรือไม่ ที่ผ่านมาเมื่อตนเปิดเผยหลักฐานเพียงเล็กน้อยก็ถูกกล่าวหาว่าตนเปิดเผยไม่ครบถ้วน เมื่อเปิดเผยหลักฐานจำนวนมากกลับถูกฟ้องร้องในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ ขณะนี้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนยังมีประเด็นที่ไม่สามารถตอบสังคมได้ทั้งเรื่องของบาดแผลขาขวาการพลัดตกท้ายเรือนั้นเป็นจริงหรือไม่เพราะไม่มีภาพขณะตกเรือ และการจับขานายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือเซนแต่ยืนยันว่าไม่ต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสถาบันนิติเวชรวมถึงกองพิสูจน์หลักฐานแต่ต้องการหาความจริง ส่วนประเด็นยาเสียสาวนั้นตนเองไม่ได้ติดใจ เนื่องจากบางคนอาจใช้เพื่อรักษาอาการเครียดหรือเป็นยานอนหลับซึ่งตนเองก็ใช้อยู่ทุกวันแต่ตนสงสัยว่าเหตุใด พลตำรวจตรี อักษรย่อวอแหวนจึงไม่ทำการตรวจสารเสพติดของแซนโดยอ้างว่าแซนไม่ยินยอม ส่วนที่แม่ของแตงโมบอกว่ารำคาญตนรู้สึกว่าเป็นแม่ที่แปลกเพราะแทนที่จะขอบคุณคนที่ช่วยหาหลักฐานและทวงคืนความยุติธรรมให้กับการตายของลูกตัวเองแต่กลับมาต่อว่าตนไม่ให้ค่า